ผมมีน้อยเด้ เดี๋ยวคันผมหาได้หลายเดี๋ยวผมจะเอามาให้ เดี๋ยวตอนนี้มันดูดหลายแล้วบอกปาดคนเอฟหลายครับขอบคุณด้วย มันมีน้อยเด้เอาแม่อีกรอบนึงนะใครอยากได้หลวงปู่ศิลารุ่นพระผง199ครับแถมรูปให้แท่งหนึ่งรหัสหอหีบ97สำหรับคนงบน้อยถ้าอยากได้รุ่นสีดำสีดำนี่เป็นรุ่นเหนือดวงสีดำ299รหัสหอหีบ98แล้วถ้าอยากได้งานทองเหลืองครับทองเหลืองนี่สวย399หอหีบ97ครับแถมธูปแท่งหนึ่ง อ่ะขอบคุณเด้อไม่ดูดเลยดูดครับแต่ว่ามันช้าเพราะว่าคนเอฟหลายแห่ง F หลายแห่งงวดนี้รัฐบาลนะผมทำมาแล้ว งวดนี้ผมจะบอกอย่างที่ผมทำคลิปไปในแอปดำแล้วก็ทำคลิปเลียวไปขอบคุณนะครับคนตอนนี้คนติดตามหลายแห่งคนติดตามเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีคนมากวนก็หลายมีพวกมาปักลิงก์ใต้คอมเมนต์เวลาเหมือนแม่ๆบอกว่าพี่ๆบอกว่ารอค่ะรอค่ะพวกนี้จะมาใช้ฉวยโอกาสนะครับในการทำมาหากินก็คือลงลิงก์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนั้นของปลอมเด้ผมบอกเลยของปลอมเด้ ปาดคนเอฟหลายตอนนี้เดี๋ยวผมเบิ้งก่อนเด้ ตอนนี้คนเอางานทองเหลืองเยอะมากครับ ดูดครับแต่มัน ดูดช้ามากเลยตอนนี้งานหลวงปู่ศิลา งานทองเหลืองนี่คนเอาหลายแห่ง สุด ทองเหลืองตอนนี้ไป 24 ออเดอร์แล้วนะ ใครอยากได้งานทองเหลืองแม่หอหีบ97 399ครับ ที่อื่นเขาสิขายจังใดบ่ฮู้แต่ว่าผมขายเอาโลด รุ่นนี้ครับ399รหัสหอหีบ97โอ้ยคนเอฟหลายแห่ง งานทองเหลืองขายดี <laughs> ส่วนใครงบน้อยเอางานพระผงไปแม่หรือว่าจะเอางานสีดำไปถ้าพระผงก็รหัสหอหีบ99แต่ถ้าเป็นงานสีดำเป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นสีดำก็รหัสหอหีบ98ครับทีนี้ งวดนี้นะครับเลขสัญจรที่ขอให้เราชนะเลิศนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดวงเราเปิดดวงเราเฮง หลังจากที่ว่าปีที่แล้วคือแบบว่าโดนวิกฤตหนักมากนะครับแล้วก็ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ เพราะว่าผมบ่เคยคิดไล่กับไผไผซี่เฮ็ดจังใดขับสุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ภัยตัวเขาเอง เหมือนรอบที่แล้วลาวพัฒนา ก็เสียดาย3ตัวอยู่แต่ว่าถ้าเบิ้งในไล่สดผมว่าผมมักตาลี่70075005แล้วผมบอกว่าผมฝันหา10แม่นบ่ มีคนเอาหา10นะไปแปลงถือ แล้วก็มีแม่อยู่ระยองเนี่ยครับเขาคิดว่าผมอยู่พูนอยู่ลาว <laughs> อยู่อีสานบางคนเขาว่าผมอยู่อีสานบ่แมนผมอยู่ระยอง ผมอยู่ระยองนะครับผมอยู่บ้านฉางเนี่ยครับผมอยู่บ้านฉางนี่ไผอยู่บ้านฉางนี่ก็มาไหว้ปู่ได้เพราะว่าบ่ได้เก็บเงินบ่ได้เก็บหยัง ไหว้มากราบไหว้บูชาได้มีแม่บอกว่ามาไหว้ปู่แล้วรู้สึกขนลุกผมก็เลยว่านั่นแหละปู่ จังไดปู่ก็ให้โชคเหมือนพี่ช้าง นี่อยู่พัทยานะปู่ให้ทุกงวดเลยสำหรับพี่ช้างนี่ FC หลายเมื่อนี้ FC ก็มาแต่ว่าบ่มีไผไปเอิ้นผมนะผมตื่นแล้วผมตื่นตั้งแต่8 ผมตื่นตั้งแต่8 โมงแล้ว แต่ว่าผมก็นอนเล่นอยู่ในนั่นล่ะ FC มาจากกรุงเทพครับป้าเสียดายว่าได้เจอ เอางวดนี้หวยสัญจรที่จังหวัดชัยนาท เอาวันเสาร์กำลังวันมี1มี5แล้วก็มี8 158ตัวไหนจะมา ถ้าแม่สังเกตนะรัฐบาลออกเลขตัวเดียวกันบนล่าง2 งวดแล้ว2 งวดแล้วนะ ออกตัวเดียวกันบนล่าง2 งวดแล้ว116 17 690 60 0บน0ล่าง1บน1ล่างงวดนี้สัญจรผมคิดว่าน่าจะมาตัวเดียวกันบนล่างแล้วเลขที่โอกาสเข้าวินที่ผมบอกแล้ว ที่มันจะมางวดนี้ มันจะมี7มี9แล้วก็มี5แต่ผมทำสูตรออกมาแล้วครับงวดนี้เด่นสุดจะเป็น7กับ5เป็น7กับ5เพื่อไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะดูสถิติแล้วรัฐบาลนะครับเลขจะไหล7 8 9ทุกงวดงวดที่แล้วไม่มี7ไม่มี8มี9งวดนี้ แล้วถ้าเราดูหวยสัญจรนะผมจะให้แม่ดูหวยสัญจร หวยสัญจร4งวด 4 งวดที่เขาออกล่าสุด จะออก91 91 97 97ที่ผมให้วิเคราะห์ไปเบิ้งให้มือนั่นไปย้อนเบิ้ง เดี๋ยวมันเสียเวลามันจะออก9มา4งวด มันจะออก9มา4งวด แล้วงวดนี้น่ะ9มันจะมาหรือเปล่าอันนี้ผมบ่ฮู้กันว่า9มันจะมาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะสับขาหลอกแต่งวดนี้ทำมันเด่นมากๆเลยครับก็คือ7กับ5งวดนี้รัฐบาลผมขอฟัน7ผมทำคลิปเลียวไปแล้วผมฟัน7อ่ะมักตัวใด500คนเบิง มัก7ตัวใดพิมพ์ขึ้นมา70 71 72 73 74 75 76 77 78 79แอดมินทักมาใน inbox 2จะใช้ไหมเหรียญทองคำ แอดมินใน inbox หอ97299หอ97เดี๋ยว ผมเบิ้งราคาก่อนได้แม่นเขียนผิดอีกที ใช่ครับ97 299 บาทครับ ถ้าเป็นรุ่นสีดำ299 บาท 0ตามลาวตามนอยตามไทยนะตาม510เอาตัดเล่น ผมบอกแล้วผมว่าผมไม่ยั่นใครดอกเพราะผมความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแล้วผมสงสารคนที่ว่าโอ๊ยเสียดายจังเลยไม่เห็นบางคนก็เป็นหน้าม้าครับ ย้ายผมว่าวเลย ว่าวแล้ว มันหลายพวกที่ว่าแม่นหลังหวยออกนะพ่อหวยออกนะลบอันนึงลบอันนึงแม่นบ่ แล้วก็เอาอีกอันนึงมาโซ ถามแน่เฮ็ดเพื่อหยังและอุปโลกว่าเจ้าของเป็นอาจารย์เจ้าของแมน อย่าให้ว่าวเลยศูนย์ เบิ้งเอาโลดไผเฮ็ดจังไดก็จะสั้นๆล่ะคนเฮานะ ผมบ่เฮ็ดดอกเพราะว่าเป็นลูกหลานปู่ผมเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ลงแบบนี้นะ อันนี้เป็นไลน์แอดนะอย่าลืมแอดด้วยเดี๋ยวจะให้แคปรัฐบาลแล้ว ให้แคปรัฐบาลแล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าชนกับอาจารย์นอตตี้ถ้าแม่มั่นใจซื้อโลดเพราะว่าหวยสัญจรนะซื้อเบาๆบ่ฮู้ผมบ่ฮู้คือกันหนอมันสองตัวใด ให้เป็นแนวทางซื่อๆครับเพราะว่ามันไม่มีไผฮู้ดอกว่ามันสองตัวใดแต่ว่าผมก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆอ่ะแคปโลด งวดนี้รัฐบาลให้เด่น5กับ7ฟัน7นะ7มาแรงมากนะครับเจาะให้จะมี72 79 59 56ให้ระวังเลข53ด้วยนะ53นี่ก็จะเป็นเลขอะไรสักอย่างนึงแหละรู้สึกนะครับจะเป็นเลขอะไรสักอย่างไม่รู้ผมจื้อไม่ได้แล้ว3ตัวจะมี795 059เม็ดเดียวให้507ผมมักแข่ง507นะครับ507 50 50นี่เป็นตัวอัด70กับ50 50อยู่นี่ครับแล้วก็57อย่าลืมเล่นคู่เด่น57ด้วย57นี่ก็สวยงวดนี้แล้วก็07จะเป็นตัวอัดงวดนี้อัด70แล้วก็50หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับแคปไว้ ส่วนอีกอันนึง อันนี้จะเป็นเลขปู่ครับ ผมแปลงมาให้แล้วผมเจาะมาให้แล้ว เลขปู่จะเป็น756ก็ได้759ก็ได้นะครับจะเป็น756ก็ได้จะเป็น759ก็ได้756 759 795 756 795 756ตัดเล่น79 75 76 95 96แล้วก็56เอาแคปครับ แคปเด้อ แล้วไปซื้อเด้อฟ้าไปซื้อตัวนี้นะมันเป็นเลขดังผมว่าเลยแล้วงวดนี้นะผมว่าเลขนี่แหละน่าสิออกโตใดโตหนึ่งแหละผมว่าฮู้ว่าสิออกโตใด ปู่ต้องให้แน่นอนครับงวดนี้ถ้าไม่ปิงปองออกนะก็เลขในชุด ถ้าไม่ชุดก็ไม่สายด่วนผมบ่ฮู้ว่ามันสิมีผมสิมีสายด่วนบางงวดนี้ ผมขอเบิ้งก่อนเด้อ่ะรอบสุดท้าย ใครที่มาไม่ทันนะครับเป็นพระผง เป็นพระเป็นหลวงปู่ศิลาจะมีแบบพระผงแบบพระผงนะครับจะเป็นงานแบบพระผงรหัสหอหีบ99199ส่งฟรีแถมธูป1แท่งส่วนใครอยากได้งานทองเหลือง399รหัสหอหีบ98มีแค่100เดียวนะครับ มีแค่100เดียวนะครับเป็นงานรุ่นเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท399ที่อื่นขายจังหวัดบูมีกรอบเรียบร้อยนะครับแถมธูป1แท่งรหัสหอหีบ98ถ้าอยากได้งานสีดำแบบนี้จะเป็นงานสีดำรหัสหอหีบ97ครับ F เลยเด้อ ต้องมีไว้ตอนนี้หลวงปู่ศิลาโอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังๆผมสิ ท้ายปูให้เบิ้งตรงนี้แหละเพราะว่าผมข้านไปแล้ว ผมหิวข้าวยัง โอ้สี่ทุ่มยังไม่ได้กินข้าวเลย